มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูลูกค้ามาจัดของหน้าร้านมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นชุดแปลงล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ ของ M Slash นะ ลูกค้าก็จะมาจัดนี่เลย ตัวนี้เป็นล้อ X Speed นะคะ ลูกค้าตัวนี้ราคาหน้าช็อปพันสอง
ได้
หน้าช็อปพันสองนะครับ
นะคะใช่นะคะลดราคาเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็มาจัดไปเป็นสีทองนะคะได้งานกล่องแบบพรีเมียมแบบนี้เลย
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นงานตัวแข็งนะคะ ตัวหนานะทุกคน แล้วก็จะมีนะคะดุม นี่ดุมเมมสแลนนะคะ ครบชุดเลยก็คือดุมหน้าดุมหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นพร้อมลูกปืนในตัวนะ เอาไปแต่เปลี่ยนใส่ได้เลยตรงรุ่นนะคะจัดไปหนึ่งชุดครับนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยางในพร้อมยางนอกครับ อันนี้คือพร้อมใส่แน่นอน
ดีสโตน
มา ดีสโตนลายไฟค่ะจับจับเลย อันนี้ลูกค้าจะใส่เป็น แปดสิบทับเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ เนาะก็เปลี่ยนนอกในพร้อมกันเลยนะคะ ก็เอายางในไปด้วย นี่นะคะ ยังไม่พอนะนะคะ ยังจะได้ปั๊มอีกนะคะ ปั๊มอีกหนึ่งคู่ ตัวนี้เป็นปั๊มคู่ตู้ปลานะคะ ใส่ได้ทุกรุ่นเหมือนกัน นี่เลย ลูกค้าบอกชอบสีทองนะคะจัดสีทองไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าซ้ายขวามีงานการ์ดจะมีงาน เอ้ย ในกล่องจะมีงานการ์ดให้นะนะคะ แล้วก็นี่มีสายสตรงสต็อปเบรกครบเลย อันนี้จะมีห้าสีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปักลิงก์สินค้าไว้ให้ละกันเนาะ ลูกค้าชอบสีไหนกด อุ้ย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 
อุ้ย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  ของลูกค้าพังหมดแล้ว
เออ ของลูกค้าพังหมดแล้วไอ้ห่านะคะ
เอาแล้ว
หลุดมือ นี่นะคะ ลูกค้า อันนี้มาจากไหนวะ
อยู่ในนั้นนะครับ
มันหลุดปะเนี่ย
อยู่ในนั้นเนี่ย
นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ให้
อือหือ
เออ มีห้าสีใครที่สนใจกดสั่งได้เลย แล้วก็มีชิวหน้าสแลดอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่นะ อ่ะโอเคจ้า